สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ะอ่ะ นวัตกรรมใหม่พี่น้องจ๋า <laughs> ตำเห็ดเผาะพี่น้อง เออ ครั้งแรกเลยพี่น้องจ๋า เบิ่งว่าสิเข้ากับน้ำปลาแดกบ่ ตำเห็ดเผาะพี่น้องจ๋า โอ้ เป็นตาแซ่บตาแซ่บมา เซิร์ฟสาวโอ๋ บ่อะไรอย่าห่าง ยำ โอ้ย ล้ม ล้มพี่น้องจ๋า อืม มาคือเก่าพี่น้อง มา แก้วน่ารักคือเก่า มา จวดจ้า อืม อืม เหมือนแก้วเหล้าพี่น้อง <laughs> โอ้ย พาพี่น้องมา อ่า ตำเห็ดเผาะพี่น้องจ๋า หัวในๆ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม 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 ว่ามันขาวบัวกับบ่เป็นไดพี่น้องจ๋า แต่ก็แซ่บอยู่ แต่ก็พอได้ อืม อืม หวาน อืม สู้อันใส่ไอ้น้ำยาขนมจีนบ่ได้พี่น้อง อันนั้นแซ่บแฮง อืม อืม จะหรอยังไง โอ้ย แมงวัน อืม จับจีบมาอย่างดีพี่น้อง อืม แซ่บนี่ก็หัวไชเท้าดอง อืม เบิดตู้เลยพี่น้อง ผัก แล้วแค่นี้จ้ะ แล้วจะโหระพา แต่งหน่อยนึง อืม แคบหมูแม่ย่า คงสิกว่าบ่พี่น้อง อืม สั่นสะเทือน <laughs> อื้อหือ แม่ย่าทอดมาให้ซิม กรอบคัก มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ท่านบ่เคยกิน ผู้ใดบ่เคยกิน ตำเห็ดเผาะมาจ้ะ <laughs> อืม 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 บ่มีหน่วยแก่พี่น้องมันจะอ่อนๆอืม ข้างในเป็นสีขาว เห็ดเผาะหนัง อืม โอ้ยแมงวัน อืม อืมแตกเปาะอืม อืม อืม โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องใจแมงวันหลายครับอืม จ้ากว่ามาตอมอีหยัง มันก็เม็ดหน่อยเม็ดใหญ่พี่น้องเลย อืม เต็มส่วนอันเนี้ย อืม มา อืม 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 กรอบแฮง อืม อืมมึงกับพริกก่อน แน่บ่เห็นเห็ดพี่น้องเลย <laughs> เห็นแต่บักพริก อืม มาพี่น้องมา ใส่กับหัวไชเท้าดอง อืม อืม บอกคำว่า ตอนแรกว่าบ่ค่อยเป็นไดพี่น้อง กินไปกินมาแซ่บเลยแบบเนี้ย อืม แซ่บสวย อืม อืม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  อืม แซ่บมาก อืม มาแต่แคบหมูไม่ยากพี่น้อง กรอบครับ อืม อ้าย ครั้งแรกพี่น้องจ๋า ตำเห็ดเผาะ ถ้าคะแนนเต็มสิบก็ให้แปดพี่น้องถือว่าโอเคอยู่ตอนแรกก็ว่าอืมคือจังว่ามันสิบ่ค่อยปานใด แต่ไปมาแซ่บพี่น้องจ๋าเออมันเข้ากับน้ำปลาแดกดีอยู่เลยพี่น้อง แต่พอเปแปะเอาแบบเผ็ดพออ่อนๆพี่น้องจ๋าอุ้ยแซ่บ ตำแบบเผ็ดๆนัวๆ แซ่บเข้ากันจ้ะพี่น้องอืม อ่ะถ้ามากินดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวโอในเด้อจ้ะเด้อที่สำคัญพี่น้องจ๋าอย่าลืมกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ